ชื่อชุตินันท์วิวัฒนาภิรักษ์นะคะ เป็นคุณแม่ของลูก2คนค่ะเมดิสก็จัดกิจกรรมดีๆมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็จนมีคนที่2ก็ได้มาร่วมกิจกรรมอีกค่ะ ก็ขอบคุณมาก
ค่ะ ชื่อนัทพิชาตัญญาชัยค่ะ คุณแม่น้องอังเปาค่ะพบว่าทางเมเดสเนี่ยมีนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะ รวมถึงสถานที่รวมถึงฝ่ายบริหารที่มีความชำนาญนะคะ ทางเราก็เลยเลือกทางเมเดสให้ดูแลค่ะ
ค่ะ ชื่อจันทิมาอุทานุทิพงศ์นะคะอ๋อประทับใจทุกอย่างเลยค่ะทั้งเรื่องการให้ข้อมูลนะคะมีวารสารส่งมาถึงที่บ้านแล้วก็จะมีกิจกรรมให้ตลอดเรื่อยๆค่ะ
ชื่อสิริวัลเชื้อทองนะคะมาวันนี้มากับน้องทีจีทีทัศน์วงเหรียญทองค่ะ ที่ชอบตรงที่ว่าได้มีการมี add ไลน์แล้วก็มีแอปพลิเคชัน เราสามารถแบบรู้บริการต่างๆ ได้ แล้วเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาได้ดีเลยค่ะ
ก็ชื่อพีนะคะปัทรัตน์ปริยาวาทกุลค่ะจริงๆแล้วก็เข้าใจพ่อแม่ทุกคนนะคะที่ว่าอยากจะเก็บสเต็มเซลล์แล้วก็มันเหมือนยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกๆคนในตอนนี้พี่ก็หาข้อมูลหลายๆเจ้าแล้วสุดท้ายก็มาจบที่เมดิสเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าตอบโจทย์เราในหลายๆอย่างแล้วก็ในระยะยาวด้วย
ชื่อกิติเดชครับ ชื่อเล่นชื่อหนึ่งครับเมดิสบริการดีมากครับ มีกิจกรรมให้ลูกค้าได้ร่วมหลากหลายครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมลฤดีพันพีรพิษนะคะ คือสำหรับครอบครัวของดิฉันคือได้ใช้จริง ถ้าเกิดอนาคตคิดว่ายังไงคงมีประโยชน์แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เก็บหรือว่าใครที่มีแผนจะคลอดน้องหรืออะไรแนะนำนะคะ บริการดีมาก service ดีมากดีจริง ๆ ค่ะ